อิงขอแมวหน่อย อิง ขอแมวหน่อยค่ะ แม่ แม่มันอยู่ไหนอะ เหรอคะ แล้วแล้วแล้วจะนอนทำไมคะ แมวอะมิก มีตังค์แล้วเหรอ แมวไปไหน
ข้อความคุยเล่น สองพันยี่สิบเอ็ด นัดได้ส่งข้อความเสียงแล้ว
แมวเหรอ แมวหายไปไหนแล้วอะ แมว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 ดิ แมวแมวแมว แมวแมว แมวแมวแมว แมวแมวแมว แมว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 แมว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 
เอานี่ออก ไม่ละ